ดีครับ
ทุกคนพบกับช่อง Mayyon Channel พวกเราจะพาไปย้อนความทรงจำกันที่สวนสยาม Amazing Park กันนะคะ
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดครับผม
วันนี้ที่สามสิบเอ็ดค่ะทุกคน
สามเอ็ดสิงหา
หลังจากเงินเดือนออกพอดี เดี๋ยวเราไป
เพราะว่าเงินเดือนออกแล้ว
มันเดินออกวันที่ห้าไอ้เหี้ย
ที่อยู่บนรถคันนี้ยังไม่มีใครทำงานสักคนเลย
เออ
เดี๋ยวเราตัดไปทีตอนที่อยู่สวนสยามกันเลยทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงสยาม Amazing Park แล้วนะคะ แล้วก็ตามไปผจญภัยกับเรากันได้เลย วันนี้ว่าเราจะไปเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างนะจ๊ะ
ไปดูบรรยากาศกันก่อนตอนนี้
ย้อนวัยด้วยกัน อ้าวแบงค์ไม่เล่นเหรอ
เล่นถ่ายให้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเครื่องแรกที่เราจะไปเล่นกันนะคะ ก็คือ เครื่องอะไรก็ไม่รู้ เครื่องไทยเรา
Take off แปลว่าอะไรครับ
เท
ลงจอดอะ
ถ้าถ้ามึงไม่ตอบแล้วกูจะบอกว่าไม่ใช่ขึ้นเครื่องเหรอไม่ใช่อันนั้นมัน landing ใช่ไหมไอ้ landing มันลง landing มันลง
แต่เดี๋ยวเราเฮ้ยเทคเอามาขึ้นด้วยว่ะ
<laughs> เอากูถูกแล้วโอเคเอา
มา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  โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เป็นยังไงบ้างอะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านครับเฮียทอร์นาโดชัด
เพื่อนยังไหวกันอยู่ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเราจะเล่นอะไรคะเมย์
ต่อไปเราจะไปเล่น
Giant Drop
Giant Drop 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 เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะส่งเพื่อนๆตัวแทนทั้งหลายไปเล่นกันนะจ๊ะ ผู้กล้าของเรา Let's go ได้ลงมา เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะส่งเพื่อนๆตัวแทนทั้งหลายไปเล่น
แป๊บเดียวใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
คิดว่าแป๊บเดียว
มาผจญภัยไปด้วยกัน
Okay.
บายบาย โอ้ my god
Oh my god
Oh my god
แต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันว่าลงมาแล้ว <laughs> ยังไง
เคยรู้สึกว่ากำลังจะตายป่ะ
<laughs>
เคยดูการ์ตูนบ้าที่วิญญาณลอยเลย ตะคริวกินไข่
วิวสวยมากค่ะ
โอ้โหสุดยอดไม่กลัวความสูงเลย ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เครื่องเล่นชิ้นต่อไป
ไปจ้า เรามาที่เครื่องเล่นต่อไปกันดีกว่า เครื่องเล่นต่อไปก็คือ ชื่อว่า ชื่อว่า Mega Dance yeah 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 Mega Dance we gonna dance dance dance
เป็นไงหนุกวะ <laughs> รีวิวหน่อย รีวิวหน่อย
ไม่ได้กลัวแล้วจะอ้วก
ให้รูปหลังมาให้รูปหลังมา
ผู้อยู่รอด โอ้ไม่ไหวแล้วจ้า
Okay.
ไทย
จะอ้วกเฮีย
สถานการณ์ตอนนี้ของพวกเราก็คือ หลังจากที่
เป็นผู้อยู่รอดค่ะ
หลังจากที่เพื่อนๆเจอเครื่องเล่นชิ้นเมื่อกี้ไปก็น็อกเอาท์กันอย่างมากมายนะจ๊ะ
เจอคนนี้คือไม่ได้เล่นค่ะเมย์ไม่ได้เล่น
เพราะฉะนั้น
ก็เลยอยู่รอดค่ะ
เราก็จะไปหาเครื่องเล่นเบาๆ
Okay.
เล่นกันจ้า เครื่องเล่นต่อไปที่เราจะเล่นจ้าทุกคน Oh my god! สู้ๆทุกคน อีพาย
สุดยอด สนุกมาก
เรารอดแล้ว
กำลังจะพาทุกคนไป survey สถานที่ก่อนที่ทุกคนจะได้มาเล่นจริงนะคะ สถานที่นั้นก็คือ
อะไรเนี่ยผจญภัยแดนไดโนเสาร์ อ่าท่องโลกไดโนเสาร์
ไปท่องโลก
จบกันไปแล้วนะคะ กับการ
ไป
ดูไดโนเสาร์ของเรา
ยุค Jurassic Park โอ้มันน่ากลัวมาก
ถ้าเป็นเด็ก ถ้าเป็นเด็กๆน่าจะชอบใจกันเลยนะ
ใช่แต่เด็กๆฉันกลัวมาก
เออ
กลัวมาก
ใครมีลูกมีเต้าพามาเที่ยวได้นะจ๊ะ ต่อไปไปไหนดีอะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้ขอไปดูก่อน
ไปไปไป survey กันต่อ เครื่องกีฬา extreme ต่อไป
ล็อกรูมเหรอ
ล็อกรูมรูม
อะไรมากเลยดูบรรยากาศดิมันจะลงน้ำแล้วทุกคน
ล็อกรูม ขั้นสูงไหมวะ เรานึกว่าเป็นเสือ
เขาออกเดินทางแล้วค่ะ
พอออกเดินทาง let's go เหมือนล่องเรืออยู่ ค่อยๆไปจะนิ่มๆเบาๆขอบคุณค่ะ ว้าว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 เพลงตื่นเต้นต้องมา
ต้องกันอยู่สองคน
เฮ้ยอันนี้แทนน่าจะเล่นได้หรือเปล่าวะ อ๋อมันคือเครื่องเล่นอันนี้นี่เองทุกคนเราก็เพิ่งรู้อ่ะ ว้าวปากเสือ สวัสดีค่ะ คนตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงโซนของสวนน้ำนะคะ Water World ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในสวนน้ำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นในสวนน้ำกันเลย
ตามมาเลย
ก้าว ก็ อยู่เครื่องเล่นเครื่องที่หนึ่งนะคะ ต่อไปที่สองจ้า เราอยู่ที่เครื่องเล่น Super Spiral ทุกคนไปเล่นกันจ้า ที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็คือสไลเดอร์สีรุ้งอันขึ้นชื่อของสวนสยามนั่นเอง แล้วเราก็ได้ส่งตัวแทนของเราขึ้นไปเล่นแล้วล่ะ <laughs> ไปดูกัน หมีสมุทรปะล่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ การเล่นสไลเดอร์สีรุ้งของพวกเรา
โคตรเนียนเลยเฮีย
น้ำกระจาย
จะไปเล่นยังครับ
ไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เออเดี๋ยวมีคนซ้อถ่ายให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ต้องเล่นหรอกจริง
เล่น ไป
มีลิฟต์ไหม
ไปเร็วไปเลยไปขึ้นมามัน
ทำไมไม่ลอยเลยวะ
เป็นยังไงครับ
เร็วดีค่ะ ใครไม่ได้เล่นถือว่ามาไม่ถึง
สไลเดอร์คู่รักมาแล้วครับสไลเดอร์คู่รักแทนแพรครับใครถึงโอ้ยโอ้โหย
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการเล่นสไลเดอร์และเครื่องเล่นทั้งสามโซนของสวนสยาม
สวนน้ำสวนน้ำอะไรสวนสวนน้ำไงของสวนสยาม
อือหือ สวนน้ำของสวนสยาม ค่ะจบไปแล้วนะคะกับเครื่องเล่นทั้งสามโซนของสวนน้ำในสวนสยามกันนะจ๊ะ หวังว่าเพื่อนๆจะ
ค่ะ
enjoy กันนะคะขอบคุณที่มารับชม
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของ Mayyon ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนค่ะทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีกเตรียม
เตรียมติดตามชมกันครั้งหน้าค่ะ